ข้อที่ 7 ข้อมูล 10 จำนวนมีค่าเฉลี่ยเป็น 45 หากเพิ่มข้อมูลอีกจำนวนหนึ่งคือ 34 จะทำให้ค่าเฉลี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ข้อนี้นะคะเป็น โจทย์ปัญหาในเรื่องของค่ากลางของข้อมูลนะคะ ค่ากลางดังกล่าวคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ สัญลักษณ์คือ x bar นะคะ x bar หาจากผลรวม ของข้อมูลทั้งหมดนะคะ หารด้วย n หรือจำนวนของข้อมูลนั่นเอง ข้อนี้นะคะมีการกล่าวถึงค่าเฉลี่ยเดิม และมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเรียกว่าค่าเฉลี่ยใหม่นะคะ เราจะใช้ข้อมูลนะคะจากค่าเฉลี่ยเดิมก่อน การจะหาค่าเฉลี่ยได้ต้องรู้ผลรวมนะคะแล้วก็รู้จำนวนนะคะในค่าเฉลี่ยเดิมของเรานะรู้แล้วนะคะก็คือ 45 นะคะ รู้ว่าจำนวนของข้อมูลคือ 10 แต่ไม่ทราบว่า ข้อมูลทั้งหมดที่รวมกันมีค่าเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเดิมเกิดจากผลรวม หารด้วยจำนวน ค่าเฉลี่ยของเราคือ 45 ค่ะ ผลรวมเราไม่ทราบซึ่งเราต้องการหา นะคะและจำนวนของข้อมูลคือ 10 เพราะฉะนั้นผลรวม เราก็จะนำ 10 ขึ้นไปคูณกับ 45 มีค่าเท่ากับ 450 นั่นเอง ข้อมูล 10 ตัวนะคะที่ให้มาไม่รู้ว่าแต่ละตัวมีค่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าผลรวมมีค่าเท่ากับ 450 นะคะต่อไปดูที่ค่าเฉลี่ยใหม่ค่ะ เขาอยากทราบว่าค่าเฉลี่ยใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะฉะนั้นนะเรารู้ค่าเฉลี่ยเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ค่าเฉลี่ยใหม่ค่าเฉลี่ยใหม่ก็เกิดจากผลรวม หารด้วยจำนวนค่าเฉลี่ยใหม่ของเราไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเดิมค่าเฉลี่ยใหม่มีค่าเท่าไหร่นะคะค่าเฉลี่ยใหม่เกิดจากการเพิ่มข้อมูลอีกจำนวนหนึ่งคือ 34 นะคะจากเดิม ค่าผลรวมเดิมมีค่าเท่ากับ 450 การเปลี่ยนแปลงคือการเพิ่มข้อมูลเข้ามาอีก1ตัวนะคะเพิ่มไป 34 และจำนวนเดิมคือ 10 จำนวนเพิ่มอีก1ข้อมูลเป็น 11 นั่นเองนะคะผลรวมก็จะมีค่าเท่ากับ 484 จำนวนคือ 11 นะคะค่าเฉลี่ยใหม่จึงมีค่าเท่ากับ 44 นั่นเอง ค่าเฉลี่ยใหม่ของเรามีค่าเท่ากับ 44 โจทย์อยากทราบว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่าเฉลี่ยเดิมคือ 45 ค่ะ ค่าเฉลี่ยใหม่คือ 44 เพราะฉะนั้น นะคะ ค่าเฉลี่ยเปลี่ยนแปลงคือลดลง 1 นั่นเองตอบข้อคอควาย